อ่ะสวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับการพรีวิวฟุตบอลแบบ ลุงลุง เกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด จะบุกไปเยือนนะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ ทีมตาไก่นะที่ อ่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับก็เตะคืนวันเสาร์ครับทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยเพราะตอนนี้ ที่อังกฤษเนี่ยปรับเวลาแล้วนะครับก็ช้ากว่าบ้านเรา เพิ่มขึ้นจากเดิมหกชั่วโมงก็เป็นเจ็ดชั่วโมงนะครับก็เข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มตัวแล้วอ่ะไปดู ข่าวข่าวดีกว่าครับตอนนี้ ความเคลื่อนไหวก็อย่างที่เราทราบๆนะหลายคนก็สเปอร์ตอนนี้ก็เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์มาก็เอาชนะโคเปนเฮเกนมา สี่ศูนย์ นะครับอีฟบิสซูมานะครับเดยันลูคอฟสกี้ ทากาอิโคตะดา ลาดูดากูซิน เจมแมดดิสันอาซีเกโดมินิกโซลันเก้นะครับพวกนี้หมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอนแล้วสำหรับ รายชื่อที่กล่าวมานะครับก็มี โมฮัมหมัดคูดูสนะครับที่จะต้องรอทดสอบความฟิตนะก็ไม่น่ามีปัญหานะผมว่าหน้าความฟิตเนี่ยมันก็เพียงแค่ การเช็คสภาพครั้งสุดท้ายนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลงเล่นได้อาจจะเล่นได้สี่สิบนาที หกสิบนาทีอะไรเงี้ยก็จะมีความฟิตผมว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับคูดูสนะครับ อ่าในขณะที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับก็ อ่ารูเบน อโมริมก็เพิ่งจะได้บ้องอาถรรพ์ไปนะครับรวมถึงไบรอัน เอมโบโมนะครับฤดูเมื่อ อ่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตุลาคมเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟอร์ม ยอดเยี่ยมของทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เข้าเดือนใหม่แล้วครับพฤศจิกายนมีนักเตะบาดเจ็บเพียงคนเดียวเลยครับก็คือลิซานโดมาร์ติเนสนะครับก็อย่างที่ เราทราบๆนะครับก็คืออาการเจ็บเรื้อรังนะครับที่บริเวณหัวเข่าเนี่ยก็ น่าจะมีผลกับการเล่นของเขาพอสมควรนะ The Butcher นะครับ ส่วน คนอื่นๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าณตอนนี้ก็สภาพทีมก็ถือว่าฟิตสมบูรณ์มากนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อ่ะไปดู ห้านัดหลังสุดสักหน่อยนะครับสถิติที่เจอกันห้าเกมหลังสุด ก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เป็นรองนิดหน่อยนะครับ สองเกมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแพ้รวด สามเกมสิเพราะว่ามีเกม นัดชิงยูโรป้าคัพ นะครับอีกหนึ่งเกมนั่นก็คือแพ้แพ้สามเกมติด สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโอ้โหสี่เกมติดด้วยนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเจอกันสี่ครั้งเนี่ยโอ้โหแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แพ้รวดเลยนะครับสี่ครั้งนะครับก็เสมอได้หนึ่งครั้งนะครับเมื่อนู้นเลยครับย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วนู่นแหละครับ นะ นอกนั้นสี่เกมติดต่อกันแพ้รวดนะครับ อ่ะไปดูครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับของตารางนะครับแข่งสิบนัดนะครับชนะห้า เสมอสองแล้วก็แพ้สามนะครับ อยู่มีสิบเจ็ดแต้มนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็มีสิบเจ็ดแต้มเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอยู่อันดับแปดนะครับผลต่างประตูได้เสีย เป็นรองเยอะนะครับ ชนะห้าเสมอสองแพ้สามเช่นเดียวกันนะครับนี่คือ ผลงานห้านัด แล้วก็สถิติต่างๆแล้วก็ห้าเกมล่าสุดเนี่ยสเปอร์ ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้อ่า ชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับขออภัยทีนะครับกับข้อมูลส่วนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับห้านัดหลังสุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับก็คือแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็คือเสมอกับ อ่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไป อ่า สองสอง นะครับก็เก็บหนึ่งแต้มสำคัญกลับออกมาได้นะครับ อ่ะไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับ เราเริ่มจากสเปอร์ก่อนครับผู้รักษาประตูครับเป็นวิคาริโอนะครับ แบ็คขวาเป็นปอโต้แบ็คซ้ายเป็นสเปนนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็คครับโรเมโรกับ มิกกี้นะครับมิกกี้ฟันเดเฟนนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางครับปาตินยากับ เบทันกูนะครับจะลงสนามเล่นด้วยกันในเกมนี้นะครับส่วน ตัวรุกครับมีคูดูสซิลมอนแล้วก็ โอเดอร์เบิร์ชนะครับแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นหน้าที่ของ ลันเดล มูอานี่นะครับ ชื่อนะครับ ลันเดลมูอามี่นะครับมู อานี่นะครับส่วนแมนยูครับ ลาเมนครับก็ตอนนี้ก็เข้ามากอบกู้สถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเซนเนอร์ลาเมนนะครับของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นผู้รักษาประตูนะครับ สามเซนเตอร์แบ็กครับ อ่าแมตต์เดลิกแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลูคชอน่าจะลงเล่นในเกมนี้นะครับ ส่วน มิดฟิลด์ครับวิงแบ็กขวาเนี่ยก็จะเป็น อามัดนะครับซ้ายก็เป็นดาโลคู่เซนเตอร์แบ็กครับบูโน่แฟร์นันกับคาเซมิโล ตัวรุกครับคุนย่าเอบูโมแล้วก็หน้าเป้าเป็นเชตโก้นะครับนี่คือชุดที่ดีที่สุดของทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดณเวลานี้นะฮะ อ่ะไปดูผล นะผลที่คาดนะฮะในค่ำคืนวันเสาร์นี้สเปอร์เนี่ยเล่น มีมิติเกมรุกวูบวาบ นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ย พอเล่นเกมใหญ่แล้วเนี่ยพวกเขาจะเน้นตั้งรับนะครับเน้นตั้งรับนะครับไม่แพ้ไว้ก่อนโอกาสที่คู่นี้จะเสมอกันมีสูงนะครับผมมองว่า สื่อหลายๆสำนักเนี่ย อาจจะมองว่าสเปอร์ดีกว่าแต่ผมมองว่าแมนยูเนี่ย มีโอกาสมากกว่านะครับ เกมรุกเนี่ยวูบวาบกว่านะครับ ผมว่าแมนยูจะเฉือนได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือ แมนเชสเตอร์นะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่จะบุกเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์คืนวันเสาร์เจอกันครับ